สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันไหมคะวันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมาแทนตัวเองเป็นชื่อชื่อของตัวเองแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่อยากเรียกตัวเองน้องนุ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาเป็นดราม่ากันอีกนะคะ ก็เรียกชื่อตัวเองแบบ เอาแบบว่าเป็นชื่อเล่นๆนะคะสำหรับคนที่เขาใช้เรียกกันที่นี่นะคะ ก็ เราชื่อเอมนะคะ ก็เรียกเอมเฉยๆนะคะ ก็ค่ะก็จะได้เป็นกันเองนะคะ ก็ เอมก็เพิ่งตื่นนะคะ ก็ อ่าเพิ่งตื่นนอนแล้วก็ คุณแฟนไปทำงานแล้วนะคะ แต่ว่าลูกๆยังนอนอยู่ลูก แบบว่ายังไม่ได้กลับไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าที่สกอตแลนด์ล็อกดาวน์นะคะ ก็ ต้องช่วยดู คุณแฟนนะคะ แบบว่า เมียเก่าของแกแล้วก็แกต้องอไปทำงานนะคะ แล้วก็ แกหาสถานที่ <coughs> เอาไปส่งให้ให้เรียนพิเศษนะคะ แต่ว่า หาหาที่หาสถานที่ให้ลูก ลงเรียนยังไม่ได้เลยนะคะ เอ็มก็เลยอ่า อ่า บอกแกบอกว่าเธอไม่ต้องเอาลูกไปเรียนที่ไหนหรอก เดี๋ยวฉันจะดูแลให้เพราะว่าฉันก็ อยู่ <coughs> ในช่วง ล็อกดาวน์เหมือนกันแบบว่าที่ร้านยังไม่เปิดนะคะ ก็ ปิดอีกแล้วนะคะ ก็แต่ว่าก็ได้เงินนะคะ แบบว่า ทาง ที่ทำงานก็จ่ายให้ทุกเดือนนะคะ ก็ ค่ะก็อยู่ว่างๆก็เลยอบอกคุณแฟนบอกว่าไม่ต้องไปจ้างให้เสียเงินหรอกก็ฉันอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวฉัน จะช่วยดูแลให้ แกเลยบอกว่า ไม่อยากให้ ฉันเข้าใจฉันรู้ว่าเธอดูแลให้เป็นอย่างดี แต่ว่า ฉันอยากให้ลูกๆไปเรียนพิเศษ เพราะว่าอยู่บ้าน ถ้าฉันไม่อยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยฟังเธอนะฟังแต่ว่าเธอต้อง พูดหนักแน่นกับเขาไง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอใช่ไหมล่ะเพราะว่าเธอก็ไม่ได้เป็นแม่ของเขาจริงๆเนาะเขาก็จะ ต่อต้านไงนั่นแหละเขาอาจจะทำตามแต่ว่าอาจจะไม่พอใจไงนั่นแหละเราก็เลยแบบว่า ก็ไม่เป็นไรก็ ถ้าเธอหาโรงเรียนให้ลูกลงไม่ได้ก็ฉันอยู่บ้านไงก็เดี๋ยวจะช่วยเลี้ยงให้ นั่นแหละเพราะว่า เด็กๆเขาโตกันหมดแล้วไงอายุสิบปีขึ้นแล้วไงก็ไม่ใช่เด็กน้อยเนาะที่จะต้องมานั่ง คอยป้อนน้ำป้อนนมอ่าเปลี่ยนแพมพงแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแค่ถามว่าจะกินอะไรดื่มอะไรแค่เนี้ย ง่ายจะตายเลี้ยงเด็กโตแล้วอะค่ะ ก็แต่ว่าต้องคอยแอบแอบมองมองดูดูว่า พากันทำอะไรไง พี่กับน้องนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็อยู่กันอยู่คนละห้องไง นั่นแหละ ก็คุณแฟนบอกว่า โอเค เดี๋ยวเขาจะคุยทางเมียเก่าเขาไง เพราะว่า ทางเมียเขาก็เป็นทนายเหมือนกันนะคะ ส่วนคุณแฟนก็ เช่นกันนะคะ ทนายนะคะ เป็นทนายความแบบว่า อ่า มันเป็นอะไรที่แบบว่า ชีวิตแบบว่าต้องดำเนินการใช่ไหมล่ะคะแบบว่า อ่าไม่ได้แบบว่า ล็อกดาวน์ก็ต้องมาหยุดงานพักงานเหมือนแบบว่าคนทำงานอย่างเรานะคะ ก็ไอ้นี่แบบว่ามัน เป็นเกี่ยวกับคดีความทางศาลทางศาลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเปิดเลยนะคะ ก็ ค่ะนี่แหละค่ะก็คุยยาวอีกแล้ว อ่าก็จะมาคุยแนะนำเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะคะว่า อ่า ก็ขอแทนตัวเองเอมแล้วกันนะคะ ก็อะค่ะก็นั่นแหละค่ะเรียกเอมนะคะ ก็จะได้เป็นอ่ากันเองนะคะ ก็ไม่อยากแทนตัวเอง น้องนุ่งแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ อาอายุพอสมควรแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวจะเป็นดราม่าอีกนะคะ อุ้ยมีคนมากดประตูเดี๋ยวอ่าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็อ่า อ่าคนเขาเอาไม้มาส่งนะคะ เอาไว้จุดในบ้านนะคะ แล้วฝนก็จะตกอยู่แล้ว แล้วก็อากาศครึ้มมากเลยนะคะ เขาไม่อ่า เอาเข้ามาในที่เก็บของในที่สนาม หลังบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน ไม่รู้อะ ขี้เกียจหรือเปล่า พอได้เงินเราก็ไปเลยนะคะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเอมก็จะต้องมา ขนเอาเข้าไปในห้องเก็บของหลังบ้านนะคะ เนี่ย ก็ฝนก็ลงแล้วนะคะ ก็โอ้ยเนาะ ทำไมถึงทำบาปเราจังเลย คนส่งฟืนเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยว อ่าต้องขอตัวไปเอาถุงมาแพ็คแล้วก็เอาไปเข้าไปในห้องเก็บของหลังบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยว จะเอาจะให้ดูนะคะ เพราะว่า อ่าอย่างว่าเนาะเขาได้ตังค์แล้วเขาก็ไปเนาะเขาจะมาสนใจอะไรอะที่ว่าเราจะเอาเข้าบ้านหรือจะทิ้งไว้อย่างนี้ ก็เรื่องของเราเนาะนั่นแหละ ก็เนี่ยค่ะก็เพราะว่าสั่งเมื่อ อ่าก่อนคริสต์มาส อ่าเขาเอามาส่งเมื่ออ่า หลังคริสต์มาสมา ถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ให้แล้วแล้วเขาก็เพิ่งเอามาให้อีกอันหนึ่งเนี่ยนะคะแบบถุงใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ก็สองอันนะคะ ก็สองถุงนะคะ ถุงใหญ่เลยนะคะ นั่นแหละก็อุ้ย คนขายฟืนนี้ไม่ใช่แบบว่าจนนะคะ รวยเลยเนาะคนขายฟืนเนี่ย อยู่เมืองนอกเนี่ย นั่นแหละ ตัดฟืนขายนี่ก็รวยแล้วนะคะ แบบทำเป็นบริษัทของตัวเองเลยนะคะ ก็ นั่นแหละ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะคะว่า ชีวิตของ อ่าเมียฝรั่งก็ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าลำบากอะไรนะคะ ก็อยู่อย่างปกตินะคะ ก็เมียคนไทยคนฝรั่งคนประเทศอะไรก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะ เพราะว่าชีวิตมันก็ ต้องดำเนินการใช่ไหมล่ะ ต้องใช้ชีวิต ไม่ใช่ว่ามาเป็นเมียฝรั่งแล้วแบบ เอ่อ อยู่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นไปไม่ได้หรอกขนาดพวก รวยมหาศาลเขายังต้องทำงงทำงานเลยนะคะ ก็ อยากให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจว่าเป็นเมียประเทศไหนก็ต้องทำงานต้องทำงานบ้านงานเรือนต้องทำให้เป็นหมดทุกอย่างนะคะ ยิ่งดีนะคะ นั่นแหละ ก็เนี่ยค่ะสนามหลังบ้าน daffodil ขึ้นเต็มเลย แบบว่าหน้าหนาวไงแบบสนามไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่ารกไปหมดเลย ต้องรอ summer ก่อนถึงจะมา ตกแต่งใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปเอาถุงไปแพ็คพวกฟืนก่อนนะคะ เดี๋ยวฝนมันจะลงเยอะกว่านี้นะคะ ก็ ขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เหมือนยกน้ำหนักนะคะ ก็ สนุกดีนะคะ ก็ไม่ไม่เห็นว่าจะต้องคิดว่าลำบากเป็นเมียฝรั่งหรือลำบากอะไรเลยนะคะ ก็ สนุกดีท้าทายดีนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ รสชาติชีวิตนะคะ บางวันก็เป็นคุณนายมั่ง บางวันก็มาทำงานแบบ หนักๆเหมือนผู้ชายมั่งเนาะ ปะปนกันไปใช่ไหมล่ะคะ ก็จะได้มีรสชาติกันนะคะเพื่อนๆ อย่าไปคิดว่าตัวเองลำบากอะไรอย่างงี้นะ ต้องคิดว่าตัวเองเก่งสุดยอดผู้ชายทำได้เราก็ทำได้นะคะ ถุงปลิวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเก็บถุงก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ทำไปได้ครึ่งหนึ่งไปแล้วนะคะ ก็อีกครึ่งก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ดีนะที่ฝนหยุดนะคะ ก็ จะได้ทำไวเสร็จไวนะคะ ก็ ค่ะก็เหมือนออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ก็ดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็เต็มห้องเก็บของหลังบ้านเลยนะคะ ดู มีแต่ฟืนทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ตั้งแต่ ผนัง ตรงนั้นแล้วก็ยันมาถึงที่ปิดประตูนะคะ ก็สั่งทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ก่อนอ่าหน้าหนาวจะมานะคะ ของละเกะละกะไปหมดเลย มีแต่ของอ่าทำสวนทั้งนั้นนะคะ แบบว่า ก็แค่ห้องเก็บของเนาะก็ไม่ต้องทำความสะอาดหรืออะไรมากมายนะคะ ก็แบบว่าไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยแบบหน้าหนาวก็ไม่มีใครเขาแบบมาดูหรืออะไรในห้องเก็บของนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่หนาวเลยนะคะ ออกมาข้างนอกมาทำงานอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ย ได้เหงื่อดีแล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็สูดอากาศข้างนอก อยู่เมืองนอกก็ต้องทำให้เป็นทุกอย่างนะคะ ก็อยู่เมืองไทยอยู่ประเทศอะไรก็ทำยิ่งทำเป็นทุกอย่างยิ่งดีนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้กระจอกมากสำหรับน้องง่ายๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าลำบากด้วยนะคะ เป็นอะไรที่แบบท้าทายสุดๆเลยนะคะ ก็เราแบบว่าออยู่แบบช่วงอยู่ว่างๆไง ไม่ได้ทำงาน เพราะว่าล็อกดาวน์นะคะ ก็มีอะไรให้ทำงานบ้านก็เราก็ทำหมดทุกอย่างแหละค่ะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองลำบากอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันก็มีบางวันนะคะที่ว่านั่งอยู่ในบ้านไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนมากก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แต่ในบ้านแต่งตัวสวยๆอยู่ในบ้านนะคะ แต่ว่าบางวันก็ทำงานหนักๆนะคะ ก็แค่นี้ก็ถือว่าไม่หนักหรอกค่ะ ก็แค่ขนฟืนเอามาเก็บไว้ในห้องเก็บของแค่นี้เองนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ห้องเก็บของไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะกำลังพอดีแค่เก็บพวกเครื่องทำสวนนะคะ แล้วก็พวกฟืนนะคะ เอาไว้จุดไฟอยู่ในบ้าน เวลาจะจุดไฟก็มาเอาเป็นถุงๆนะคะ ก็เอาขึ้นไปแล้วก็ไปเรียงเอาไว้ตรงที่จุดไฟในห้องดูทีวีนะคะ ก็เวลาจะจุดไฟเราก็ไม่ต้องเปิด heating ทั้งบ้านก็ได้นะคะ นั่นแหละเราก็จุดเฉพาะตรงห้องที่จุดไฟนะคะ ก็ทำให้อุ่นมากเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดค่าไฟไปไปเยอะเลยนะคะ แบบช่วยได้นะคะ ประหยัดไฟหรือประหยัดแก๊สนะ คงจะเป็นแก๊สหรือไฟนะ heating อ่ะ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ